พาไปสุยคลิปนี้ครับจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดสระบุรีตำบลชะอมกันครับ ตำบลชะอมเนี่ยนะครับเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโดยมีภูเขาล้อมรอบ ซึ่งอากาศของที่นี่ครับถือว่าเย็นสบาย ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวครับ ชุมชนที่นี่ครับยังมีลำธารไหลผ่าน ทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นขึ้นไปอีกครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปตำบลชะอมเนี่ยนะครับเราจะพาทุกคนไปยังวัดวัดหนึ่งครับที่ตั้งอยู่บนภูเขาหิน ซึ่งที่นี่ครับค้นพบรอยพระพุทธฉายหรือว่ารอยฉายของพระพุทธเจ้าอยู่บนหน้าผาหินครับ และยังค้นพบรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่อีกด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าวัดนี้ห้ามพลาด สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามกันเลยครับ ไปเลย
วันนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะคะ วัดแรกที่เราจะพามาทำบุญก็คือวัดพระพุทธฉายเนาะ
ใช่
ขึ้นบันไดอีกแล้วอะ
ตอนนี้ถึงแล้ว
<laughs> วัดพระพุทธฉายนะคะ มีอายุราวๆสี่ร้อยปีแล้วนะ เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดสระบุรีเหมือนกัน เหนื่อย ถูกค้นพบเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อนเนาะ ในสมัย พระเจ้าทรงธรรม เขาเชื่อว่าที่นี่นะคะ ค้นพบ เออ พระพุทธฉายของพระพุทธเจ้า แล้วก็รอยพระพุทธบาทด้วยนะ เขาว่าเป็นเงาของพระพุทธเจ้า เราต้องเดินไปดูข้างหน้าเราถึงจะเห็น
นี่ไงตรงเนี้ยจะถึงแล้วเนี่ยใกล้ๆ
ใช่ เดินไปกันต่อ อีกนิดนึง ช่วงนี้ฝนตกเนาะ มันก็อาจจะลื่นนิดนึงเลยต้องค่อยๆ ค่อยๆเดิน ถึงแล้ว
โอ้ยลิงลิงลิง
มีลิงด้วยที่นี่ลิงเยอะมากเลยนะทุกคน สวยนะ อืม โอ้ต้องแบบไปไหว้ข้างในอ๋อนี่พระพุทธฉายอยู่ข้างใน เข้าไปข้างในกัน
ฮะ โทรศัพท์ใคร เอ้ยไม่เชื่อมันหาโกหก ทำไมคุณไม่เดินบันไดนู่นพี่เนี่ย ทำไมไม่เดินขึ้นบันไดนู่นนะ
ตรงไหนวะ
บันไดด้านนู้นน่ะ
อ๋อเมื่อกี้พอดีไปไหว้ไปไหว้พระตรงนี้พอดีก็เลยเดินเข้ามาหาค่ะ
น้องน้องพามา
นึกว่าเด็กให้ขึ้นบันไดนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นได้ เข้าได้ไหม
ตรงนี้ถอดรองเท้าไหมครับ
เราจะเข้าไปดูพระพุทธฉายกันนะคะ อันนี้เมื่อกี้เปียก
ตรงนี้ไง
อืม ค่ะ มันต้องเอาพานด้วยเหรอ นี่ได้เลย อึ๊บอึ๊บ
ไปนู่นเหรอ
ฮะ
จุดธูปตรงนี้แหละจุดธูปบูชาที่แล้วก็ปักธูปลงฐานแล้ว
เชื่อนะ
ครับผมปักธูปลงฐานนะ
ปักเทียนคู่กับธูปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จุดเทียนธูปพร้อมเลย
เอาขอวางแป๊บนึง เพราะว่า ค่อนข้างทะมัดทะแมง แปะทอง อุ๊ปส์ เดี๋ยวก่อน ทุกคนเห็นพระพุทธฉายกันแล้วใช่ไหม ชัดมากเลยนะ อืม
เป็นรูปเลยนะ
ใช่เป็นรูปเลยเนาะ
เป็นรูปสะท้อนของ แสดงพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
อย่างเหมือนเลย ข้างล่างเขาก็ติดทอง ข้างล่างก็ติดทองให้ให้เป็นฐานนะครับ ทองให้เป็นฐานของ พระพุทธเจ้า
หนักมาก
เอาอีกที ครั้งที่สอง
โห
มันหนักมาก
อืมนะ
สองร้อยห้าสิบ
ถ้าเดินถ้าเดินตรงนี้เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าขึ้นก็จะไปถ้าขึ้นรถเอารถไปจอดใช่ไหมแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปอีกสองร้อยห้าสิบ
อืม
นี่เดินไปตรงนี้สิ จริงๆขึ้นทางนี้ได้แต่ว่าน้องบอกว่ามันลื่นเนาะเราลงทางนี้ไหม
ใช่ใช่
ลงทางนี้ไหม
คือเราต้องจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับแล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ย ตามมือผมแล้วก็เดินตรงขึ้นมาเลยนะครับ
ลิง ลิง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงนี้ เข้าไปสักการะพระพุทธฉายได้เลยนะครับ
ลงทางนี้ไหม
ไฮไลท์ก็คือตรงนี้ ดูดิฝนตกลงมาแล้วก็มันเขียวๆสวยมาก
ใช่ฝนตกลงมาเนาะแล้วก็จะเป็นน้ำน้ำลงมาเนาะ
กลับไปที่รถครับ ดูสวยมาก ช่วงหน้าฝนก็ระวังบันไดด้วยนะครับ เพราะมันค่อนข้างลื่น ดู ไปที่รถ ก็เดินทางขึ้นข้างบนดูรอยพระพุทธบาทต่อครับ ไป โก้ ไป อันนี้คือทางขึ้นนะครับ ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ไม่ใช่นะ โอ้โหลิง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 
นั่นนั่นนั่น
อย่ามาขวางทางสิ อย่ามาขวางทาง
ก็มานั่งกินข้าวอยู่ เยอะมากเลย ข้างบนเนี่ยน่าจะขึ้นมาได้ช่วงเก้าโมงกว่า เพราะว่าน่าต้องให้มีเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพราะว่าลิงเยอะต้องให้มีเจ้าหน้าที่คอยไล่ลิงเนาะไม่งั้นอาจจะมาทำอันตรายกับรถได้
อืม
เขาก็เลยบอกว่าต้อง ต้องให้รอเจ้าหน้าที่นะนั่น
นี่ไงมีตอนนี้มีเจ้าหน้าที่อยู่
ใช่ ก็เขาให้ไปจอดตรงนั้น โอเค ถึงแล้วเราต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณสองร้อยเจ็ดสิบขั้นเนาะ
ใช่
จริงๆเมื่อกี้ตอนพุทธฉายเราก็สามารถเดินขึ้นได้นะคะ แต่แบบประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าขั้น
ไปลง
โอเค เจอกันตอนเดินขึ้นดีกว่า มืด
ไป เราเดินขึ้น ไปที่รอยพระพุทธบาท
ฝากรถเรียบร้อย ระวังของนะ มาที่นี่ลิงเยอะมาก อุ๊ย มีน้องลิงเดินอยู่ข้างทางด้วยอ่ะ ต้องจับ จับให้แน่นๆ นั่งรอ
ไอ้ที่นี่ร่มรื่นนะ
ใช่ลมเย็น ตรงพระพุทธฉายเมื่อกี้ก็ลมเย็นนะ ก็คือมีน้ำตกมาตลอดเลยนะแบบน้ำตกจากถ้ำอะไรแบบนี้ เอาแล้ว เจอลิงด้วยอ่ะ นั่งรออยู่ ผ่านไปได้ไหม ว่าระวังนะ บอกก่อนนะ ช่วยลิงไม่ได้นะ ไปแล้ว อย่าไปมอง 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 เดินผ่านไปเฉยๆ ไปแล้ว <laughs> โอเค ก็ถือว่าไม่ บันไดไม่ชันเลยนะ ก็คือแบบเดินสบายๆ เดินสบายๆเลย เราอยู่ที่นี่กันแค่สองคน ว้าว ดูข้างในสิ
รอด้วยรอด้วย
เร็ว เร็วเร็ว โห เย็นมาก
โอ้ มันเป็นช่องช่องหินอะตรงเนี้ยสองฝั่งอะ
เย็นมากเลย
ดูดูวิว ไปขึ้นต่อโน่น
อีกนิดนึง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเอง เป็นสองร้อยขั้นที่ไม่ทรมาน มืดละ มืดไม่เห็นหน้าเราเลย ชึบชึบ ค่อยๆขึ้นเนาะมันจะลื่น
น้ำไหลมาเรื่อยๆ
อ่า ใช่ น้ำไหลตามหิน โหเย็นมากเลย
มันแบบ ชื้นๆด้วย เย็นแบบชื้นๆ เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นยอดแล้ว
ยอดอะไร ว้าวถึงแล้วแล้ว แล้ว แล้วแล้ว
ยังมีต่อ
ฮะ อ่านิดเดียวนิดเดียว
นี่ก็ไปฝั่งขวานี่ก่อนไหม
ตรงนั้นคืออะไรอะ
มีฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือ รอยพระพุทธบาทแต่เราไปฝั่งนี้ก่อน
รอยพุทธบาท เขาว่า พระพุทธบาทน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อืมเขาปิดหรือเปล่า
นี่นี่นี่ รอยพระพุทธบาท
เอ้ยพระพุทธบาท พระพุทธบาทจริง
ปะ สุดลูกหูลูกตาเลยวะ ว้าวอยู่นี่ ถึงจนได้ สูงที่สุดของเขาลูกนี้แหละ <laughs> เหนื่อยมาก
อืม
สองอย่าง ทองคำเปลวแล้วก็ ดอกบัว ไป นี่นะครับ ข้างในก็มี รอยพระพุทธบาทนะครับ
รองเท้าจ้า
โอเค ดู
เขาบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา
อ๋อนี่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  ตัวนี้นี่นี่โอ้ใหญ่มาก
เป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา ใหญ่มาก
ใช่ มันมันรูปเมื่อกี้ที่ให้ดูเลยนะครับแบบ
อืมเหมือนเหมือน
แต่ว่า อันนี้รอยเท้ารอยพุทธบาทที่ใหญ่
รอย
มากๆเลย นี่คือ รอบๆนะ อ่าเดี๋ยวเราสักการะพุทธบาทกันนะครับ
เรา นมัสการเนาะทั้งรอยพระพุทธบาทแล้วรอยพระพุทธฉายเสร็จแล้วเนาะ
ใช่
ต่อไปไปที่ไหนดี
ต่อไปเราจะไปที่ ตำบลชะอม
ชะอม
ใช่ใช่
คืนนี้เราพักกันที่ตำบลชะอม
เป็นแบบที่พักริมน้ำ
ริมลำธาร
ริมธารไหลผ่าน
แต่ก่อนจะไปที่พักเราจะพาไปที่คาเฟ่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
คาเฟ่ที่เขาว่าสวยอะ่ะ เราไปเจอ
ไปไปเลยดีกว่า
ไปเจอกันที่คาเฟ่เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่เชอพังงาแล้วนะคะ สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว คาเฟ่น่าจะปิดทุกวันพุธนะ เพราะเมื่อวานมา ก็ปิด ที่บ้านไร่พอเพียงก็ปิดนะคะ นี่โห เราจะนั่งกันริมน้ำ นั่งกินข้าวเช้ากันริมน้ำนะ ชิบ
เย็นสบาย
น้ำแรงเหมือนเดิม
ไม่แต่ว่าน้ำวันนี้น่าเล่นมากเลยนะ
อดเล่นน้ำเพราะน้ำแรง
ใกล้แล้ว
ได้ถึงที่พักแล้ว ที่พักเราชื่ออะไรนะลิลิน
ลิลิน
ลิลินแคมปิ้ง มีทั้งลานกลางเต็นท์แล้วก็มีทั้งที่พักวันนี้เราเลือกมาเป็นที่พักเนาะโอ้ถึงแล้ว กำลังเลี้ยวเข้า นี่วันนี้เราเลือกมาพักเป็นห้องพัก เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากก็เลยกลัวว่าถ้ามากางเต็นท์แล้วฝนมันจะตกหนัก
เป็นโดมสามเหลี่ยมนะ
อืมเป็นที่พักอยู่ติดริมธารเนาะ แต่จะเล่นน้ำได้ไหมเพราะต้องดูอีกทีเพราะว่าน้ำแรงมากเลยเมื่อกี้แอบเห็นมา ว้าวดูสิ
ที่จอด
จอดตรงไหน
จอดตรงไหน
โอ้ถึงแล้ว
ชื่อ
เดี๋ยวลงไป เช็คอินเนาะถามเขาว่าจอด จอดตรงนี้มั้ง น่าจะตรงนี้ล่ะ
โอเคไปไปเช็คอินกัน
ไปเช็คอินกันก่อน เอากล้องลง
เดี๋ยวเขาเล่นประกัน ดูก่อนว่ามันเปิดได้ปะ
ได้ไหม เราไปเช็คอินห้องพักกันก่อนค่ะ ห้องหนึ่งนั่นแหละ
เอหนึ่งใช่ไหมไปดูข้างหน้าก่อนค่ะร้อน
ใช่ เราจอง เอ หนึ่งไว้ไง มีอาหารเช้าไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
อ๋อ แล้วอาหารเย็นสั่งตรงไหนได้บ้าง
อ่า นี่นะ สั่งตามนี้ได้ แล้วก็ ตรงโซนที่ล้างจานนะคะ ตรงข้างห้องน้ำอ่ะมีรายการอาหารตามสั่งแต่เหมือนร้านจะปิดวันเนี้ยแต่มีรายการอาหารอื่นอยู่
อ๋อ
จากอยู่ตรงนู้นอันนี้โทรสั่งมาทานได้ ห้องหนึ่งห้องนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
นั่งทานอาหารด้านหน้าได้เลยห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้น ตรงกาน้ำร้อนนะคะจะมีรายการอาหารโทรสั่งมาได้บอกว่ามาส่งลิลินโซนเอ
อือฮึ อือฮึ
เขาจะมาส่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยโต้ย
น้ำ ไม่น่าลง
แรงแรง
เออน้ำแรง
ใช่เมื่อวานกำลังดีแต่เมื่อคืนฝนมันตกหนัก
น้ำแรง
ครับ
แต่ถ้าลงอ่ะพูดถึงเดี๋ยวตอนเย็นมันจะยุบลง
อ๋อ
ลงอ่ะลงโซนนี้เนี่ยโซนเนี้ยพื้นมันจะเสมอเลย
อืม
มันไม่ได้ลึกหรอกเนี่ยถ้าเราลงไปก็เหมือนประมาณเนี้ย ไม่ลึกมากจ้ะ แล้วก็ เอ่อน้ำ น้ำแข็งต้องไปซื้อร้านค้าค่ะเอากระติกมาป่ะ
ดาราที่เข้ามา เอามาเอามา
โอเค
ซื้อมาแล้วเมื่อกี้
จ้ะ
แล้วหมู ผมก็หมูสั่งไงกระทะ
นี่หมูกระ มันมีเวอร์อยู่ค่ะ
ป้าย จ้ะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งซึ่งน้ำแรงมาก อืม ต้องรอดูตอนเย็นเนาะว่ามันจะลดกว่านี้หรือเปล่า ดูสิ น้ำไหลเชี่ยวมากเลย อันนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปได้ นี่จะเป็น แบบห้องพัก
ครับที่พัก ไปเราไปดูที่พักเรานะครับ นะครับเข้ามา ตัวนี้มีครับเป็นห้องแอร์นะครับ มีผ้าห่ม มีโต๊ะแคมปิ้งให้ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้องน้ำแยกครับ โอเค
เย็นวันนี้เราก็กินหมูกระทะกันสองคน เป็นทริปที่ทริปนี้มีแต่กินเนาะ กินทุกทริป โอเค ตั้งไว้อย่างนี้ได้ไหม อัพอัพอัพ
อ่า
จิ้มน้ำจิ้มสุดแซ่บๆ อืม
โอเคกินครับ ไปเข้าปาก
และอีกเรื่องหนึ่งเขาจะจัดปาร์ตี้ในสวนกับแขกที่มาร่วมงานแถมยังลบจากโกลบอลที่วิลล่าของเขาบ่ายวันนี้คุณรู้ที่อยู่แล้วนั่นแหละเห็นไหมไปแล้วนะ
น้ำจิ้ม
อืม
อร่อย
I don't wanna go to another place. If you're not come in with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including in them. I don't wanna go to another place. If you're not
สำหรับตำบลชะอมเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับของจังหวัดสระบุรีที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติทั้งป่าไม้ขนาดใหญ่พร้อมแหล่งน้ำลำธารครับเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสระบุรีด้วยครับ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งอย่างเราครับที่ชอบเสพธรรมชาติชอบบรรยากาศที่เย็นสบาย ตำบลชะอมเนี่ยนะครับยังมีอากาศดีไม่แพ้กับที่อื่นอีกด้วย สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
If you're not, come in with me. I talk about love. You say you have plans, but I'm not including in them. I don't wanna go to another place. If you're not, come in with me. I talk about love. You say you have plans, but I'm not.